ダメだね、ダメよ、ダメなのよ。あんたが好きで。
ไอ้ควาย วันนี้เนี่ย ROV มีฮีโร่ใหม่เข้ามาครับ โอ้โห คือต้องรีบซื้อนะครับ เพราะว่ามันลดราคาเพียงแค่ สอง วันเท่านั้นนะฮะ เสาร์กับอาทิตย์เหลือเพียง เก้าสิบเก้า คูปองเองนะครับ คือจาก ห้าร้อยเก้าสิบ เหลือ เก้าสิบเก้า คูปอง ถ้าไม่ซื้อก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วอะครับ
Memories, dreams.
เป็นไง ดวงตากลมโตของเธอ โอ้โห และนี่คือ skin ชุดนอนไม่ได้นอนนะครับ
I'm the bloodbender.
น่ารัก โอ้โหโคตรน่ารักอะผมบอกเลยนะครับว่า ตัวนี้จะเป็นอีกหนึ่งตัวที่ผมเล่นจนช่ำชำนาญนะฮะ เพราะว่าเห็น ใบหน้าของเธอแล้วผมนี่อยากจะเล่นเธอมากเลย
I'm the bloodbender.
เอาเป็นว่าไม่พูดมากเสียเวลา เดี๋ยวผมไปเล่นในเกมให้ชมกันเลยดีกว่าครับ สวัสดีเพื่อนๆด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม KK และน้องฮีโร่ใหม่นะฮะซินโดริล่าทุยไม่ใช่ซินิเทรียนะครับ
Now, we
สำหรับเจ้าตัวนี้เนี่ยใครหลายๆคนก็นิยมเอามาฟาร์มป่านะฮะเพราะว่ามันสามารถฟาร์มได้รวดเร็ว ฟาร์มพร้อมกันสองกองได้แบบนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าผมยังไม่ค่อยชำนาญสักเท่าไหร่นะ skill มันค่อนข้างมีเงื่อนไขเยอะนะฮะอยู่ในช่วงฝึกอยู่ ก็สำหรับใครนะครับที่ยังงงอยู่ว่า skill มันทำอะไรได้ ผมแนะนำให้ไปดูใน Hero Spotlight นะ เพราะว่าเขาอธิบายไว้ละเอียด อุ้ยโอ้โหใจเย็น โอ้โห Sinestrea ฝั่งนู้นมี skin ด้วยอ่ะ โอ้โหแซะซะเจ็บเลย ก็วันนี้ผมมาเล่นในโหมดธรรมดานะครับ เพราะว่าโหมดจัดอันดับอ่ะ ตัวนี้โดนแบนยับเลยครับ ใครที่อยากจะมีเจ้าตัวนี้ไว้ครอบครองนะ ผมแนะนำว่าให้เพื่อนๆเนี่ยรีบซื้อไว้นะครับ เพราะว่ามันลด ราคาเหลือแค่
I'm the only one left.
เก้าสิบเก้า คูปองเอง เจ้า Sinestrea เป็นตัวป่าที่ต้องบอกเลยนะครับว่าใช้ item ในระดับหนึ่งเลย เพราะฉะนั้นผมจะยังไม่บวกเยอะนะฮะ ในตอนแรกผมจะพยายามฟาร์มเอา item ก่อนนะ โอ๊ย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 อยากได้มังกร โอ๊ยโอ๊ยแสบแสบเนื้อ skill สองของมันนี่มีเงื่อนไขในการใช้หลากหลายนะฮะ แบบ สามารถปล่อยไปโจมตีฝั่งตรงข้ามก็ได้
I had a family
หรือว่าเพิ่มเลือดตัวเอง ก็ได้นะ
once upon a time.
ซึ่งมันเล่นได้คือมีลูกเล่นอะแต่ว่าใครที่เล่นตาแรกอะผมบอกเลยว่างงแดกแน่นอน อตอนนี้เลิกงามยามดีตีมังกรแป๊บปับโอ้
Now,
โอ้โห โอ้โห
we are bloodbound.
โอ้โห ตรงนั้นเขาบวกกันอยู่อ่ะ ตรงนี้เขาบวกกันอยู่อ่ะ ล็อกแล้ว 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 หนึ่งศพไปแล้ว ศพกูเนี่ยแหละ โอ้โหย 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 เดี๋ยว โอ้โห double kill โอ้โห เลือดเกือบหมดอ่ะ ไอตัวนี้มันดีนะ เวลามันเลือดน้อยมันวิ่งเร็วนะฮะ หนี หนีตีนได้ง่าย แต่ว่า ตัว มันก็
Want to come with me?
บางอยู่ระดับหนึ่งเลยนะ แต่มันมี ulti ไว้เอาไว้ใช้ พลิกสถานการณ์ได้นะ ulti ของมันเนี่ย คือ การเขาเรียกอะไรนะ มันไม่ใช่การแลกเลือดดิ ต้องบอกว่าเป็นการแชร์เลือดมากกว่านะครับ แชร์เก้าอี้อ่ะ ผมจะซื้อธนูทองก่อนนะ เพราะว่า หลายๆคนที่ดูช่องยูทูบเบอร์ต่างๆเนี่ย เขาจะใช้เป็นอะไรนะ โซลิเวอร์กันใช่ไหม เออ ดาบสีแดง ผมจำชื่อไม่ค่อยได้แล้ว โซลิเวอร์น่าจะใช่ คงจะเบื่อกันแล้ว วันนี้ผมมาเล่นเป็นธนูทองนะฮะ ผมจำชื่อไม่ได้แล้ว ธนูทองอ่านว่าอะไร เดี๋ยวเราไปบวกก่อนดีกว่า ด้านขวา เหมือนเขาจะมีประเด็น
Want to come with me?
เพื่อนต้องการความช่วยเหลือใช่ไหม มาแล้ว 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 อุ้ย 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 ซ้ายขวาหน้าหลังมีหมดเลย ไอ้นี่แล้วกัน ไอ้นี่แล้วกัน มาดิ มาดิ อื
Say no.
อ อือ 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 ต้องมีคนตาย โอ้ย หลบกระสุนเอลสูได้ เมื่อกี้นี้ผมยืนบู๊เลยนะฮะ นี่ ให้รู้ซะบ้างว่าใครคือตัวจริง เคยฟังวะ <laughs> ใคร ใครรู้จักเพลงนี้นี่บอกเลยนะว่าอายุไม่น้อยแล้วนะครับ กลับมาฟาร์มต่อฮะ ตัวนี้ต้องพยายามแบบฟาร์มเร็วๆนะ เพราะว่าไอเทมเร็วเท่าไหร่ เท่าไหร่มันยิ่งดีนะฮะ มันโหด มันอารมณ์แบบ
Want to come with me?
เน้นตีอ่ะ เน้นตีอ่ะ เน้นตีอย่างงี้ เดินมาหนึ่งแจ๊ะได้คิวเฉย เวลาใช้ skill สองอ่ะ ให้ดูสถานการณ์ดีๆนะครับ ว่าเราควรจะใช้ skill สองแบบไหนนะฮะ
Boiling.
จะตีใกล้หรือจะตีไกล จะดูดเลือดกลับมาหรือว่าจะเอาเลือดไปโจมตีอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ มันลูกเล่นมันเยอะ
I'm the only one left.
มัน ถามว่าเล่นยากไหม
Just me.
โอ้โห โอ้โห
Blood is mine.
มาแล้ว Sinestrea มาแล้ว อื้อหือ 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 เฮ้ย ทำอะไรกันอะ ทำอะไรกันอะ อื้อหือ อื้อหือ โอ้โห เฉียวตายอีกแล้วกู รู้สึกแบบ โอ้โห เฉียวตายหลายรอบมากเลยนะ ขอฟาร์มแป๊บนะครับ
Now, we are bloodbound.
อย่าลืมนะเพื่อนๆตอนนี้ กิจกรรมมันลดราคาอยู่เหลือ เก้าสิบเก้า คูปองเองนะฮะ เอ้ย อยากมีเรื่อง อยากมีเรื่อง
Can't say no.
อยากมีเรื่องโห เทนดัน โอ้โห เทน stun ไอเทนมึง มึงนี่นะ มึงนี่นะ รามได้คิวได้ไงวะ โอ้โห ไม่เป็นไรฮะ เราคิวเยอะแล้ว สองตัว ตีนกต่อครับ อืม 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 อืมอืม ตัวนี้เป็นตัวที่ดูดเลือดโหดโหดมากนะครับผมแนะนำว่าถ้าเราเจอมันอยู่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยยังไง mage ก็ต้องออกตัดเลือดนะไม่งั้นสู้ไม่ได้แน่นอน มันดูดโหดจัดเลยอ่ะตี Dark Slayer คนเดียวแบบเลือดไม่ลดได้อ่ะ
Now, we are bloodbound.
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยใครอ่ะนั่นแน่เทนหูเทนสับขอเลือดหน่อยขอเลือดหน่อยเทนอ่ะเดี๋ยวเอลสุอ่ะชึบเห็นเห็นอยู่ อืม เอ้ยเอ้ยมันกล้าเข้าขนาดนี้เลยเหรอโอ้โหอารามมันได้อีกแล้ว โอ้โห เฮ้ยอารามแม่งเอาเรื่องว่ะ เอา damage จากไหนมา kill วะ แต่ว่ามันออกแนวคล้ายๆ carry อยู่หน่อยๆนะในความคิดผมเนี่ยเพราะมันต้องค่อนข้างยืนตีค่อนข้าง เยอะอะไม่ค่อยได้เน้นใช้ skill ฆ่าอะไรอย่างเงี้ย อือหืออือหือ
Delicious.
นี่ครับพอเราสังขาร creep ได้อะเลือดเราจะเด้งกลับมาอุ้ย
นะ เหมือนมึงเหวออะ
คือเดี๋ยวผมต้องจริงจังหน่อยละรู้สึกว่าจะตายเยอะไปแล้วฮะมาขอเข้าโหมดแป๊บหนึ่งนะฮะ ขึ้นบุกกันอ้าวเทนล่วงไปแล้วศพแรกเลยฟลอเรนติโน่ คล่องเหรอ อุ้ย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 มันอยู่นี่มันอยู่นี่มันอยู่นี่ซ้ายซ้ายเข้าเพื่อนซ้ายหลังพุ่ม โหเลือดน้อยว่ะ สำหรับเจ้าตัวนี้นะฮะบอกเลยว่าถึงแม้ว่าดูดเลือดมันจะโหดจัดมากนะครับแต่ว่าถ้ามันโดน skill burst damage แรงๆอ่ะแป๊บเดียวหายเลยนะโอ้ยโอ้ยมังกร อือหือ ดูดูมันดูดเลือดนะคือเลือดน้อยไม่ต้องกลับบ้านเลยอะตี creep แป๊บเดียวเลือดเต็มดูเด็ ดูดโคตรแรงเลยอะ เป็นตัวที่ดูดเลือดแรงที่สุดภายในเกมแล้วผมว่านะ แนะนำว่าถ้าเจอมันเนี่ย ควรจะมีตัดเลือดนะครับบอก mage เลยตัดเลือดมาไวๆเลยชิ้นแรกเลยยิ่งดี เฮ้ยเพื่อนบวกกันเพื่อนบวกกัน เหลี่ยมอย่างนี้ต้องได้แล้วแหละต้องได้แล้วแหละสองตัวอย่างต่ำอืมสองตัวอย่างต่ำ ฮู้ เข้าจังหวะสองดีกว่านะอย่าไปเปิดเลยตัวมันบางนะฮะไปเปิดก่อนเดี๋ยวโดนสวนตาย เฮ้ยเฟอร์เรนอุ้ย เฟอร์เรนใช้เลือดหน่อยใช้เลือดหน่อยอู้หลบเอลสูได้เฟอร์เรนติโนขอพี่หน่อยโอ้โห วู้ เอาเรื่องว่ะด้านซ้ายว่ะเพื่อนด้านซ้ายว่ะ ซ้ายเทมันหือ อืมพอดีเลยโดนตันสวยโหเทนเลือดเด้งเยอะจังวะเทนมึงจะไปไหนถึกถึกเหรอถึกแค่ไหนถึกแค่ไหน อ้าวเพื่อนฝาแฝดฝาแฝดฝาแฝดก็ล่วง อู้ เปลี่ยนโหมดแล้วบอกแล้วโหมดจริงจังโหมดจริงจังโหคิวเจ็ดเฉยเลยแบบงงๆอลิเลียนา จะวัดเหรอจะวัดเหรอครับมาดิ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 ตีโคตรแรง
Enough blood yet?
คือถ้าเจอพวกตัวแบบไม่ควรเข้าใกล้ก็เปลี่ยนเป็นตีไกลนะฮะลิเลียนาถ้าไปสู้แบบประชิดตัวเราสู้ไม่ได้อยู่แล้ว เพราะ skill มันแบบ กวนส้นตีน อือหืออือหือโหตี dark ไม่ได้อะตีไม่ไหวต้องกลับร่างก่อนเป็นตีใกล้ครับนี่ฮะดูครับ คือมันมันตีสู้ได้เลยอ่ะ ดูดิ เลือดเด้งแบบเลือดไม่ลดเลยนะ อือหืออือหือสบายครับเก็บ dark คนเดียวได้แบบ easy คือผมต้องบอกเลยนะฮะว่า ต้องใช้อ่ะตัดเลือดอ่ะไม่งั้นเลือดแม่งเด้งเรื่อยๆอ่ะไม่มีวันตายอ่ะ แต่ว่าถ้าโดน burst หนักๆก็ร่วงเหมือนกันนะ มังกรฮะเต็มตัวกด
Now,
ละ
we are bloodbound.
เอ้ย เอ้ยเอลสุ โอ้ยด้านซ้ายโอ้โหแดนไม่โดนมาแล้วมาแล้วไปไหนไปไหน โอ้ลิเตอร์มาลาดไปได้ โอ้ยเทนโอ้ยเทนอย่าอ๋อโอ้ยเยอะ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 แค่ไหนก็ไม่กลัว
Blood is mine.
โอ้โหมีมีอมเหรอมีอมเหรอมันมุดมันมุดกูก็มีมุดนี่ <laughs> มันมีเหมือนกัน มาดิเอามาดิเอา เอลตูเอลตูอย่าเนียนเฮ้ยฟลอเรนติโนอยู่ตรงนี้ ได้หมดอ่ะได้หมดอ่ะตีได้เป็นวันอ่ะเลือดเด้งรัวๆครับบอกเลยไม่เจอตัดเลือดไม่เจอตัดเลือดผมอยู่ได้ทั้งวันผมอยู่ได้ทั้งวัน
The only one left. Just me.
โห legendary แล้วว่ะ เฮ้ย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 จะจบแล้วเหรอ ใจเย็นยังคิวไม่มันเลย ลิเตอร์โหลิเตอร์ ลิเตอร์จะจบแล้วอ่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันมามันเกิดมันหือว่ามันหือว่า มันหือว่ามันหือว่าโอ้โหนี่เตรียมมาโคตรแรงอะครับ โอ้โอ้อย่าอย่าเด้งเลือดแล้วเด้งเลือดแล้วอืมสับอุ้ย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 อย่าโอ้โหย
You can't say no.
โอ้โหย อย่างนี้ก็ได้เหรอ
โอ้โห กูยืนขึ้นเลย
ตานี้ก็ไม่ใช่ตาแรกของผมนะบอกก่อน ก็จะพยายามหัดให้มันโหดๆนะครับโอ้ยใจเย็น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 เทนนี่ตัวอัปมงคลของผมเลยนะคือเจอที่ไหนแม่งน่ารำคาญแหละแม่งดันยับเลยเพื่อนเพื่อนมันเอามังกรอยู่เพื่อนแอบเห็น
Demons
เพื่อนเพื่อนมังกรเพื่อน อุ้ยเทนเทนโดนหนักอยู่นะอ้าวเพื่อนบวกแล้วเพื่อนบวกแล้วเราต้องเข้าครับ มันมีเกิดมันมีเกิดมันมีเกิดเอาไปไหนโอ้โหมันออกไปละมาดิมาดิ อืมอืมอุ้ยเฟอร์เรน ขอเลือดหน่อย ขอเลือดหน่อยโอ้โหไม่ได้โดนตันโอ้โหเข้าไม่ถึงอย่ามึงอะไรมึงอะไรเด้งเลือดเด้งเลือด โอ้โหไม่ยับยับเลย เหมือนจะตายนะ แต่ก็ไม่ตาย ผมบอกเลยว่าถ้าไม่มีตัดเลือดเนี่ย เลือดแม่งเด้งเรื่อยๆแน่นอน
Enemy has been defeated.
มีทางเดียวที่จะฆ่ามันได้คือ ต้องต้อง burst ชุดเดียวให้ตายเลยนะฮะ แบบ stun เยอะๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ คือให้อย่าให้มันได้ตีสวนอะโอ้โหเฉียวหน้า เอลซู เอลซูคาป้อม เอลซูคาป้อม เอลซูโอ้โหอารามเอาสุดว่ะ เรียบร้อย ยืนยืนสวยๆ ยืนสวยๆ แบบแบบจบงามๆเลยฮะ โอเคสำหรับตานี้นะครับก็เป็นโหมดปกตินะ เพราะว่าผมต้องการเอาตัวนี้มาเล่นให้เพื่อนได้ชมกันนะฮะ เล่นโหมดจัดอันดับโดนแบนทิ้งยับเลยครับ เอ็ม วี พี จะหนีไปไหนแล้ว วู้ฮู้ ก็ยังไม่ค่อยชำนาญสักเท่าไหร่นะ แต่สกอร์ก็ยังดูดีอยู่ สิบสอง ตาย สาม นะครับ ถ้าเพื่อนๆทางบ้านนะฮะ อยากจะมีเจ้าตัวนี้ไว้ครอบครองก็แนะนำว่าให้รีบไปซื้อเลยนะครับ ตอนนี้มันลดราคาอยู่เหลือเพียงแค่ เก้าสิบเก้า คูปองเท่านั้นเองนะฮะ ภายในวันนี้เท่านั้นนะเว้ย